สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของ YouTube ช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วก็ Facebook นิพนธ์นนเท้านะครับ TikTok ก็นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปส่งมอบนะครับเจ้า Toyota Vigo Smart Cab ครับ คันนี้ที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถ จัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านเรียบร้อยกับบริษัท CIMB นะครับ Center Auto Lead นะครับ อันนี้คือเราบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็ ไฟแนนซ์อนุมัติผ่านเรียบร้อย นะครับ ลูกค้าก็มีการเทิร์นรถเข้ามานะครับ วันนี้ไปส่งมอบพร้อมกับขี่รถราคา 50,000 55,000นะครับ คันนั้นนะครับ TFR 55,000นะครับ ซื้อกับลูกค้า จะให้กำไรเท่าไหร่ หรือจะให้ค่าน้ำมันเท่าไหร่ที่ผมเอามาจอดที่บ้านนะครับ แล้วแต่ลูกค้าประมูลมาได้เลยนะครับ ประเมินมาได้เลยนะครับ ให้มาได้เลยนะครับว่าวันนี้ก็ให้ติดตามชมคลิปไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะขี่กลับมาด้วยนะครับกับ TFR คันนั้น 55,000นะครับ ราคาที่ตีเทิร์นให้ลูกค้านะครับ ราคานี้แต่จะให้ผมเท่าไหร่นะครับมาค่าน้ำมันอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมพามาชมรถคันนี้กันก่อนนะครับ ว่าสวยแค่ไหนลูกค้าถึงได้มั่นใจนะครับ แล้วก็ผมรายงานไปหมดแล้วนะครับ มาชมรถกันดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็รายงานให้ลูกค้าได้ทราบครับเป็น Toyota Vigo Smart Cab นะครับ สีนะครับ สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีร่องรอยนะครับ มีร่องรอยเป็นคราบไอ้ตัวนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็สีด้านท้ายเคยทำมาเยอะนะครับ ก็สภาพนี้เลยนะครับ ตามสภาพนี้ให้เห็นเลย ถ้าดูในกล้องก็จะเงางามนะครับ ถ้าเดินอยู่นี้ก็ถามว่าสภาพโอเคไหมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คือสภาพนี้ฝาท้ายสีเดิมโรงงานนะครับ ด้านกระบะตรงนี้ก็ทำสีมาแล้วก็ทำสีเป็นคลื่นแลกเกอร์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ มันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ด้านข้างประตูตัวนี้ก็จะเป็นโทนท่าสีเดิมนะครับ อันนี้ก็จะมีคราบนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถามว่าสภาพโดยรวมหน้าเดิมท้ายเดิมไหมหน้าเดิมท้ายเดิมฝากระโปรงเคยทำสีนะครับ ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ทุกอย่างรายละเอียดต่างๆทำการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับหมายเลขทะเบียน 9239 นะครับ เลขสวยด้วยนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบกันที่อำเภอ ห้วยไร่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น Vigo Smart Cab นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คไฟก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ ว่าไฟออกหมดกันไหมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอดูเช็คก่อนอีกรอบนึงนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ในการเดินทางออกไปนะครับ เราก็โอเคนะครับ ไฟตัดหมอกออกเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะออกเดินทางไปเลยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ กับ Toyota Vigo นะครับคันนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ ไปส่งมอบกันเลยดีกว่านะครับ กับคันนี้ Toyota Vigo Smart Cab นะครับ โอเคครับ เดินทางกันเลยครับ ก็อีก 10 กิโลนะครับ เราก็จะถึงอำเภอห้วยราชนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางลัดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วอีก10 กิโลนะครับ ตอนนี้ วิ่งผ่าทุ่งนาสวยๆนะครับ วิวธรรมชาติกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ไป บ้านลูกค้ากันดีกว่านะครับ กับบ้าน เดี๋ยวตาม GPS ไปนะครับไม่รู้บ้านอะไรนะครับ ตาม GPS เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้มาดูรถนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นบ้านลูกค้านะครับ แล้วก็ไปดูรถ TFR ด้วยที่ลูกค้าตีเทิร์นเข้ามาไปกันเลยครับนี่นะครับรถก็จอดถึงหน้าบ้านเรียบร้อยนะครับนู่นนะครับ เดี๋ยวลูกค้าวันเดี๋ยววันนี้ไปสวัสดีลูกค้ากันนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณพี่ตรวจสอบรถอยู่นะครับ ตอนนี้รอพี่ธนยศมานะครับ เดี๋ยวก็สวัสดีล่วงหน้าก่อนนะครับ พี่ชายนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวรอกับพี่ธนยศให้ลูกค้าตรวจสอบดูรถก่อนนะครับ คันที่55,500นะครับ เนี่ยถามพี่เขาจริงไหม อ่ะจริงไหมคันนี้ 55,000ด้านหลัง
จริงจริงครับจริง
อันนี้คือตีเทิร์น55,000นะครับ ผมขับกลับใครอยากได้เท่าไหร่นะครับ บอกมาเลยซื้อผมได้ให้ค่าน้ำมันผมเท่าไหร่ก็เอา ผมไม่ว่านะครับ อันนี้ซื้อจากลูกค้าจริงๆ55,000นะครับ อันนี้ TFR ปี332 เครื่อง 87 นะครับ เครื่องนี้เครื่อง 87นี่เนาะ เครื่อง 87 ไม่ใช่เครื่อง 90 นะครับ power นะครับ อันนี้เป็น power นี่นะครับ ซื้อลูกค้านะครับ ตีเทิร์นนะ55,000สภาพสีไม่สวยนะครับรอยปรุงรอยโป๊คือทำสีมาใหม่ตั้ง2 รอบ3รอบแล้วนะครับ ก็ตามสภาพนะครับก็คือภาษีปี 68 นะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ พี่เขานะครับ ตีเทิร์น55,000นะครับ ตีเทิร์นกับวีโก้สมาร์ทคันนู้นนะครับ ก็ ลูกค้าให้ได้เท่าไหร่ ก็เข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้อยู่ที่อำเภอห้วยราชนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวรอพี่ธนยศมามอบของที่ระลึกให้นะครับ วันนี้ทีมงานธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ บริการส่งถึงหน้าบ้านครับ สวัสดีครับ <laughs> มาถึงแล้ว
พี่น้องชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เข้ามาที่บุรีรัมย์แล้วครับ บุรีรัมย์นี่เป็นจังหวัดที่ได้มาบ่อย แล้วก็ลูกค้าก็ติดตามเยอะนะครับ แล้วก็มาส่งบ่อยๆ ครั้งนะครับ แถวบุรีรัมย์นางรองหนองกี พระพราชัยประโคนชัยนะครับ เราก็มาเยอะนะครับ วันนี้ก็มามอบด้วยปลาร้าตราแม่ธิดานะครับบิ๊กซีโลตัสจะไม่มีขายนะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ไปขาย <laughs> เพราะเราเอาปลาร้านี่แจกให้ลูกค้าเป็นของฝากนะครับ ชาวอีสานนะครับ เวลาไปทำงานเดินทางไกลก็ต้องมีส้มตำไก่ย่างปลาเผาทำแจ่วบองต้องปลาร้าผมนะครับ กินแล้วไม่อร่อยไม่คิดตังค์เพราะผมให้ฟรีนะครับพี่น้อง
ครับ
ให้ฟรีแล้ววันนี้ก็มีเสื้อสวยๆแล้วเอาในกุญแจนะครับ มีเสื้อสวยๆมาฝากพี่ชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็มามอบปลาร้านะ
ครับ
อันนี้เป็นเครื่อง กินส้มตำไหมครับนี่
กินครับกินครับชอบ
อันนี้ไม่ติดมือไม่เหม็นชิมดูนะพี่ว่าปลาร้าอร่อยไหมคอมเมนต์หน่อยนะเผื่อว่าอร่อยไม่อร่อยก็อันนี้ฝากไว้นะครับ
ครับผม ครับ
เสื้อแท็กทีมนะครับนี่อันนี้มอบให้นะครับ
ครับ
แล้ววันนี้เราก็มีมามอบมาให้อีกนะครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้น้ำยาเคลือบครับ เคลือบสีรถฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปเก็บไว้ก่อน
ครับครับ
สัมภาษณ์ก่อนมาทีนี้ พี่ติดตาม มานานหรือยัง
อ๋อผมติดตามมา2 ปีแล้วครับ 2 ปีกว่ากว่านี่นะครับ
โอ้โห 2 ปีกว่าๆก็ดูไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
ได้ยินข่าวว่าวันนี้มีรถ มาให้ผม
ใช่ครับใช่ครับ
กี่หมื่นพี่
ก็
ที่คุยกันเรา
อ๋อ
<laughs>
55นะครับ
55,000
ครับ
พี่น้องแต่ไปเบิ้งรถ55,000 20,000ขายไหม
นะครับ
โอ้ขายไม่ได้หรอกครับ
นั่นเห็นไหม 25,000ไม่มีขายนะครับ
ต้อง 20,000ครับ
ลูกค้าไม่มีขายแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ารถ55,000จะสมราคาไหม ผมก็ไม่ได้ดูรถ พี่ก็ไม่ได้ดูรถ
ครับผม
ต่างคนต่างไม่ได้มาดู
ใช่
ใช่ครับ
วัดใจกันเอาเลย
ครับครับเชื่อใจครับเชื่อใจครับผม
ติดตามมาเชื่อใจสโลแกนว่า
ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
แน
ครับขอ่บคุณครับนะ
ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนิพนธ์ส่วนมากจะไม่เห็นนิพนธ์ในกล้อง
ใช่ครับ
เรียกว่านิพนธ์น่าจะออกมาสื่อบ้างนะใช่ไหมเดี๋ยวลดเพิ่นลดหุ่นก่อนเดี๋ยวแก
นะ
ครับผม
ลดหุ่นก่อนเดี๋ยวแกว่าแกจะออกสื่อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่ม
ลดทุนก่อน
ลดน้ำหนักอยู่ตอนนี้มาส่งวีโก้สมาร์ทแคปนะครับค่างวดเท่าไหร่ครับพี่
ก็5,000หน่อยๆนะครับ
5,000ต้นๆผ่อนกี่ปี
ครับผม ก็72งวดนะครับ6 ปีครับ
6 ปีใช่ไหม
6 ปี72
5,000นะครับ
5,400ดาว25,000
ครับผม
แต่วันนี้มีรถ50,000มาให้เราด้วยนะครับ แล้วผมจะเอาไปขายเท่าไหร่ ค่อยไปคุยกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้มาดูวีโก้คันนี้สำหรับพี่ก็ติดตามมา2 ปีกว่าๆนะครับ กลัวไหมครับ เอาจริงๆแบบกลัวไหมในโลกออนไลน์เรานี่
อ๋อก็ไอ้เรื่องกลัวก็กลัวอยู่ครับ
ครับ
ครับผมแต่เชื่อใจนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับครับ
โดยเฉพาะช่องนี้ของเราเป็นช่องจริงเป็น
FC ครับ FC ครับครับผม
FC มานานนะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับเป็น
ครับสวัสดี
ขอบคุณนะครับ
FC แล้วก็มีอะไรนะ
คนในหมู่บ้าน
มี อยู่หมู่บ้านเอา
พูดให้ฟังหน่อยครับ
แจ้งเตือนหน่อยว่ามันมี
แจ้งเตือนลูกค้าหน่อย
อะไรนะที่เขาซื้อรถออนไลน์และไม่ได้รถมีไหมมีจริงไหม
อ๋อครับระวังนะครับซื้อรถตามออนไลน์ระวังไม่ได้รถนะครับ แต่ถ้านิพนธ์ออโต้คาร์นี่เชื่อใจได้ต้องวิดีโอคอลถามกันก่อนนะครับครับครับผม
กันก่อน มีนะครับที่ซื้อรถ วางเงินมัดจำไปแล้ว แต่ไม่ได้รถ มี
ครับมีครับมี
นะครับ ให้ระวังมีเตือนมิจฉาชีพนะครับ ถ้ามิจฉาชีพดูอยู่ก็อย่าทำต่อเลยครับ สงสารเขานะครับ บางที 4-5 พันทำไป10 คนก็50,000 ถ้า20
ใช่
คนก็เดือนละแสนเข้าไป นะครับ ถ้าไงพี่น้องที่เป็น FC นะครับ ก็ระวังนะครับ ว่าจะซื้อรถที่ไหนราคามันถูกกว่า จะแพงกว่าถูกกว่าก็ขอให้มันชัดเจน อย่าให้เสียดายตังค์มัดจำ
ครับ
นะครับ ก็เจอไปหลายเคสหลายคนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับว่าเป็นอุทาหรณ์ในการที่จะซื้อรถมือสองหรือว่าซื้ออะไรก็ช่างในออนไลน์นะครับ ขอให้มันตรงปก อย่างน้อยๆให้มีรถมาส่งอย่างนี้ ทุกที่
ครับ
ที่ผมไปส่ง ไปเชียงใหม่ น่านลำปางพี่ก็ดูตลอด
ใช่ครับดู
โอ้เป็น FC ตัวยง
ครับดูใน YouTube นะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ก็ติดตามตลอด
ครับผม
โอ้ขอบคุณพี่นะครับเยอะๆมาก
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
เลยขอบคุณมากนะครับที่อุดหนุนทางเราแล้วก็เราก็ทำให้เต็มที่นะครับรถมือสองก็ต้องทำใจ
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
ซื้อรถมือสองมันต้องได้มีซ่อมบ้างไม่ซ่อมบ้างนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าผมดูแลให้ก่อนแล้วมันจะน้อยลงหรืออาจจะไม่มีเลย นะครับผมตรวจสอบให้ก็ละ อย่างที่พี่รู้แล้วแหละว่าพวกเราทำอะไรบ้างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้หมดแล้ว นะครับก็เหลือใช้งานอย่างเดียวนะครับถ้าพังในรับประกัน1เดือนหรือโอ้ยไม่ใช่ 10,000 กิโลหรือ3เดือนอันไหนหนึ่งถึงก่อนซ่อมฟรี โทรหาพวกผม
ครับ
ถ้าเกินกำหนดปรึกษาได้ ก่อนที่จะไปซ่อม นะโอเคตามนั้นนะครับถ้าใครอยากได้รถฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าพี่น้องอยากได้รถมือสองนะครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วมาที่จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ครับผมลาไปก่อนนะครับ
นะครับขอบคุณลูกค้าอำเภอห้วยลาดนะครับวันนี้นะครับก็อีกหนึ่งขั้นนะครับก็จบเรียบร้อยนะครับใครอยากจะดูนะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
TFR ก็อยู่ด้านหลังนะครับคันนู้นเลยนะครับ 55,000 อันนี้ซื้อจริงนะครับกับพี่ธนยศนะครับกับ TFR คันนี้นะครับ
ต้องโอนเงินขึ้นมันไป
วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณคุณพี่ที่อยู่วันนี้เราอยู่ที่บ้าน
บ้านสวายเจริญอำเภอห้วยราชครับ
ห้วยลาดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็น
จังหวัดบุรีรัมย์
FC อีกหนึ่งท่านนะครับ2 ปีติดตามมานะครับกับคันนี้ผมก็รายงานให้หมดแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับว่าสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เครื่องดีทุกอย่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายสายพานไทมิ่งอะไรให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ติดตามไปด้วยนะครับคลิปไหนนะครับ
ครับครับครับ ครับครับ
วันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับออกจากบ้านลูกค้าแล้วนะครับคันนี้ 55,000 นะครับซื้อมานะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับเสร็จแล้วส่งมอบลูกค้าเสร็จแล้วเราจะเดินทางกลับกันเลยนะครับกับ TFR คันนี้นะครับ อันนี้เครื่องดีนะครับ ตอนนี้ผมจอดเติมน้ำมันนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ดูนะครับ ทีเดียวติด แบตเตอรี่ใหม่ครับ ซื้อ 55,000 แล้วแต่ลูกค้าจะให้นะครับใครให้เท่าไหร่ได้นะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางกลับบ้านครับ กับคันนี้นะ TFR 55,000 นะครับซื้อเข้ามา เทิร์นลูกค้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ชุดโอนพร้อมใครอยากได้ราคาเท่าไหร่ให้มาเลย นะครับคันนี้ power นะครับเดินทางกลับสารคามกันเลยครับใครอยากได้เท่าไหร่นะครับโทรเข้ามาได้เลย 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้ว่ามีอีกแล้วครับร้อยครับเป็นไงบ้างครับแอร์ธรรมชาตินี่นะครับ ดูครับดูครับ รถที่ขับสบายมากขับดีครับ โอ้โหนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ เข็มน้ำมันใช้ได้นะครับ เข็มความร้อนใช้ได้นะครับ เข็มร้อนก็โอเคนะ ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่เข็มน้ำมันใช้ได้ ตัววัดความร้อนอาจจะไม่ขึ้นนะ ตามสภาพนี้นะครับ55,000นะครับเพิ่งซื้อเข้ามา ให้เท่าไหร่นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ใครให้เยอะ ขายให้คนนั้นนะครับจบราคานะครับ พร้อมโอนให้เลยนะครับ เจอกันที่บ้านนะครับ มหาสารคามกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ